ปัญหาผมร่วงผมบางนะคะทำให้หลายๆ คนไม่มั่นใจค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะก็เกิดจากหลายปัจจัย ปัจจัยที่พบบ่อยที่สุดก็จะเป็นกลุ่มผมบางจากกรรมพันธุ์นะคะ หรือบางครั้งอาจจะมีผมร่วงผมบางจากสาเหตุอื่นค่ะ เช่น การได้รับสารเคมีที่มากเกินไป ความร้อนมากเกินไป หรือว่าการขาดสารอาหารบางชนิด การเป็นโรคบางชนิดนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรายังมีรากผมอยู่ เราสามารถที่จะแก้ไขได้ อาจจะยังไม่จำเป็นต้องปลูกผมค่ะ อาจจะใช้เป็นวิธีอื่น ๆ ที่แก้ไขสาเหตุนะคะ อย่างเช่น การใช้ยา การเติมวิตามินนะคะ หรือว่าการใช้ growth factor เรามี growth factor ค่ะที่สามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ กระตุ้นการงอกของเส้นผม ส่งเสริมให้ผมมีความแข็งแรงมากขึ้น ร่วงลดลงแล้วก็ผมหนาขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเหล่านี้นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ 3M Hair Transplant โรงพยาบาล Masterpiece ค่ะ